ตอนนี้ให้น้องปอมตัดกิ่งกระถินมันก็เยอะอยู่นะ มันเกิดขึ้นหลายกิ่งแล้วมันก็คุมสายไฟ โคมไฟก็ต้องตัดออกนะคะ ให้เหลือต้นเดียวตรงนู้น เหลือต้นเดียวไว้พอเก็บเป็นกินเป็นผักก็พอ อ่ะ เอาออกไปลูก ลากลากออกไปเปิดประตูแล้วก็ลากมันออกไป ที่กองขยะข้างนอก ตอนนี้ก็ต้องเคลียร์ออกไปตัดแล้วก็ต้องเคลียร์ออกไปนะ เด็กๆอย่าออกไปนะจ๊ะ จะบอกฟังไหมเนี่ย คงไม่ฟังหรอกไปเถอะ ไปเลย เดี๋ยวมันก็เข้ามา น้องสมาย สมายกับกองฟู ยายจะบอกได้ไหม ฮะ จะบอกฟังไหมว่าไม่ให้ออกไปกับเขาเนี่ย เพราะว่าเขาคงปิดประตูไม่ได้ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ตะกร้าของหญ้า หญ้าแห้งหญ้าอะไร แต่นี่มันเป็นกิ่งไม้ใหญ่ คงจะปิดประตูไม่ได้หรอก ถ้าจะออกไปคงไม่ทัน ฮะ สมายไปละ กังฟูสตวง อุ้ยมากันหมดเลยคราวเนี้ย เอาเร็วๆปอมเอาออกไปเถอะ มัน คงปิดประตูไม่ทันนะ ถ้าเขาจะออกนะคะ นั่นแหละน้องหมานั่นคงปิดประตูไม่ทัน ถ้าหากเขาจะออก ก็คงเป็นธรรมชาติแล้วล่ะ พยายามที่จะให้อยู่ในบริเวณบ้าน แต่เขาก็อยากออกไปเที่ยว ออกไปแล้วถ้าไม่สร้างความเดือดร้อนไปไล่รถเขา ก็คงไม่เป็นไร แต่เนี่ยออกไปแล้วก็วิ่งไล่รถไล่ ไก่ไล่เป็ดชาวบ้านเขา คงเอาไม่อยู่แล้วล่ะ เออ น้องปอมรีบมาเก็บออกไปข้างนอกนี่ ข้างใน ไปแล้ว ถ้าไปก็ไปเที่ยวไกลด้วยอะคราวนี้ มันคืองานจัดเก็บสวนนะคะ โหรกมากเลยกว่าที่จะสะอาดให้นี้ไม่ใช่ธรรมดานะ เดี๋ยวก็จะต้องไปตัดอันนั้นด้วย ต้นพุทธรักษากอหญ้านะคะ ก็รกอยู่ตรงนั้น จะต้องไปตัดออก อ่าลากไปลูก มันหลายกิ่งมันก็สิลากยากแน่เด้ ของลาบ่เอาออกไปเทื่อละกิ่งเนาะ อืม ลากแห้งเฮาอาจจะลากได้ แต่มันจะเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังอะสินี่ มัน มันเยอะ เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังเลย เข้ามาเลยเด็กๆเข้ามาเลย สตอง สมายกังฟู สตรอง สมายกังฟูเข้าบ้านเร็ว เนี่ยเห็นเดินแวบๆอยู่ตรงนี้ น้องป้อม ถ้ามันมาแถวนี้แล้วก็เรียกเข้ามาด้วยลูก เอาออกไปไกลๆนะตี้ล่ะ เฮ้อไม่นั่น ยังมาพ้นประตูเลย เด็กๆมา สตอง สมายกังฟูมาหายายเร็วๆเร็ว มามาเข้าบ้านลูกเข้าบ้านเข้าบ้าน สตอง สมายกังฟู มามามาเข้าบ้านลูกมา เร็วเข้าบ้านเข้าบ้าน ไหน เมื่อสักครู่นี้ยายเห็นแวบๆอยู่ตรงนี้ ไปไหนอีกละ มันก็ยิ่งเร็วอยู่วิ่งเร็วมากเลย สมายสตองกังฟู มาเร็วเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านลูกเข้าบ้าน ว้าว ต้นอันนั้นก็เกิดดอกเยอะเลยนะคะ กระเจี๊ยบ ความจริงกระเจี๊ยบเราไม่ได้ปลูก แต่ว่ามันขึ้นเองขึ้นเยอะมากเนี่ย คุณลุงเอาไว้ต้นเดียว นอกนั้นก็ตัดหมดแล้วนะคะ ตัดทิ้งหมด เอาไว้ต้นเดียวนี้พอได้เอามาต้มไหม นี่คือกองขยะข้างหลังบ้านของเรานะคะ ไหนล่ะไปไหนล่ะลูก มามาเรียกมันหน่อย กังฟูสมายเข้ามาเร็ว กังฟูกังฟู สมายมาเร็วเร็วเร็วสตอง เวลาเขามาก่อน เขามาเดี๋ยวมันกับเขานำกันจนมาบ่เห็นคนอยู่ข้างนอกมันอาจจะเข้ามา แต่มันยังมั่นคงหรือเปล่าไม่รู้แต่มัดไว้ก่อน เอ่อรวบกิ่งของทับทิม รวบกิ่งของทับทิมขึ้นไปมัดไว้กับหลัก กับไม้ที่เราปักไว้เป็นเสาหลัก ยังไง ไออาจจะมัดสองช่วงก็ได้ มัดให้มันขึ้นแล้วมัดอีกช่วงหนึ่งข้างบน ใช่ล่ะ อย่าเฮ็ดยาวหลายทีละส่วนมันไล่ไล่มา ป้อม มันเสียดายอันนี้ ดึงไป ดึงไปให้มันเหลือ
อุ้ยหมุน
ฮะ
หมุนทางพุ่นก็ได้
อะ หมุนยังไง
ตัวอ้อมไปอีกเออ
ฮะ แล้วก็มัดเสร็จแล้วก็ตัดแล้วก็มัดข้างบนอีก อันหนึ่ง เมื่อกี้เน้นมาอยู่ข้างหลังนี่ลองเอิ้นเอาเบิ่ง ขึ้นไปแล้วไปไกลเท่านี้เมื่อกี้ เมื่อกี้ยังอยู่ในป้อมอยู่ เอามัดกันแน่นๆ เอามัดซะก่อนมัดซะก่อน มัดซะก่อน อันนั้นยายว่าอย่าเฮ็ดสนยาวหลายเสียดายของ มัดก่อนแล้วก็มารวบใหม่บ่บ่แม่นแบบนั้นมัดก่อนอันนี้